คุณผู้ชมคะกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเขามีโครงการดีๆ ที่ชื่อว่า I See the Future ค่ะ เพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านสายตาให้เด็กๆ ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ เราไปดูโครงการดีๆนี้กันค่ะ
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพร้อมด้วยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมโครงการ I See the Future แค่มองเห็นก็เปลี่ยนอนาคต การออกแบบนวัตกรรมเพื่อคัดกรองสายตา เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ 2567
จากการที่เราได้มีการดูข้อมูลงานวิจัยเนี่ยก็พบว่าในประเทศไทยเนี่ยเด็ก 10 ล้านคนเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการการวัดสายตา แล้วก็มีการดูแลรักษาประมาณ 5-10% ก็เลยเป็นที่มาของโครงการความร่วมมือในวันนี้ขององค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับสปสชเนี่ยมีสวัสดิการตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าการจัดการที่ระดับโรงเรียนแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยเป็นโจทย์ที่กสศเนี่ยได้เข้ามาร่วมสนับสนุนให้เด็กเยาวชนไทยได้มีโอกาสไปใช้สิทธิ์ที่สปสชให้มากขึ้น ซึ่งความร่วมมือนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าไม่ลงมาที่พื้นที่ ซึ่งวันนี้เราได้มีพื้นที่ทั้งอัมพวาแล้วก็เมืองนะครับของสมุทรสงครามเนี่ยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ แล้ววันนี้มีเด็กได้แว่นไปประมาณ 8 คนนะครับ
ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ครับเชิญชวนนะครับให้ประชาชนเนี่ย ได้รู้ถึงสิทธิประโยชน์ของเรื่องการตัดแว่นตาครับในวันนี้เนี่ยเน้นเรื่องแว่นตาของเด็ก ครับแต่เป็นตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครับซึ่ง ความรับรู้เนี่ยอยู่ในวงแคบอยู่ เรามาเริ่มต้นกันที่จังหวัดนี้นะครับจังหวัดสมุทรสงครามก็เป็นจังหวัดที่มี ระบบบริหารจัดการดีเยี่ยมอยู่แล้วก็จะส่งเสริมเรื่องนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับในภาพของจังหวัดสมุทรสงครามครับแล้วก็ในเขตภาคที่ 5 ของเราครับ
ปัญหาสายตาในเด็กเนี่ยถ้าเรายิ่งแก้ไขเร็วตั้งแต่เด็กๆเล็กๆนะครับมันก็จะฟื้นได้ สามารถเรียนรู้ต่อไปได้ เพื่อเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาตินะครับเราก็จะช่วยเป็นตัวกลางในการประสานงานเพื่อของงบนี้นะครับเพื่อจะได้ไปถึงทุกๆชุมชนครับในจังหวัดสมุทรสงครามครับ
นอกจากนี้โครงการ I See the Future จะช่วยให้โรงเรียนมีแนวทางในการลดภาระเรื่องการตรวจคัดกรอง และส่งมอบแว่นให้เด็กที่มีความผิดปกติทางสายตา และยังพัฒนาชุดคัดกรองปัญหาสายตา เพื่อให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุข ครูผู้ปกครองในการสังเกตอาการเบื้องต้น และช่วยให้มีเครื่องมือวัดสุขภาพสายตาที่มีการอัปเดตและใช้งานง่ายขึ้นด้วยค่ะ